สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Puk Pik Channel นะคะ วันนี้ Puk Pik จะมาพูดถึง HardwareWallet ที่ไม่ใช่แค่ปลอดภัย แต่ยังสวยจนคุณอยากสะสมนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ TangemWallet นั่นเองนะคะ หลายคนรู้จักเรื่องความปลอดภัยและใช้ง่าย แต่วันนี้ Puk Pik จะมาโชว์ว่าทำไมมันถึงน่ามีไว้ครอบครองไปดูกันเลยค่ะ รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่า Tangem เป็น HardwareWallet ที่ยอดเยี่ยมเรื่องความปลอดภัยนะคะ แค่เราทำการแตะลงบนมือถือก็ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องมีสาย Private Key ของเรานะคะ ก็ปลอดภัยนะคะด้วย Secure Element Chip นะ EAL 6 พัทนะคะ แล้วก็รับประกันบัตรยาวนานถึง 25 ปีนะคะ แต่สิ่งที่ Puk Pik นะคะ อยากจะมาเน้นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ของ Tangem นั่นเองนะคะ Tangem นะคะไม่ได้มีแค่การ์ดสีดำเรียบๆนะคะ พวกเขาออกสีสันและก็ลายพิเศษที่สวยงามทำให้การเก็บคริปโตของเรามีสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ดูนี่สิคะนี่ Tangem ที่ Puk Pik มีนะคะ เริ่มต้นด้วยสีนี้เลยนะคะ เป็นสีส้มพาสเทลนะคะ สีเนี่ยสวยจริงๆเลยนะคะ มองแล้วสบายตามากนะคะ ตามต่อด้วยสีเหลืองและสีฟ้าค่ะ ทั้ง 3 บัตรตัวนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Tangem นะคะ อยู่บนการ์ดแบบนี้ เป็นการ์ดที่ออกแบบแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ สีและในเว็บก็มีหลากหลายสีที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ในเว็บมีสีอะไรบ้าง การมี Tangem ลายพิเศษพวกนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การเก็บเหรียญนะคะ แต่เหมือนมี NFT ในโลกจริงไว้ในมือเลยนะคะ มันคือของสะสมที่เท่และมีคุณค่านะคะ มันดูมีสไตล์มากเลยนะ ไม่เหมือน HardwareWallet ทั่วไปที่ดูเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีจ๋าๆ แต่ละสีแต่ละลายมันมีเรื่องราวของตัวมันเองนะคะทำให้การเป็นเจ้าของ Tangem มันมากกว่าแค่ฟังก์ชันการใช้งาน การแสดงออกถึงตัวตนและความพิเศษในโลกคริปโต และไม่ต้องห่วงนะคะ แม้มันจะสวยจะ limited แต่การเป็นเจ้าของก็แสนง่ายนะคะ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์เข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของ Tangem นะคะ หรือกดคลิกด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกสี เลือกดีไซน์ เลือกแพ็กเกจว่าจะใช้เป็น 2 ใบหรือว่า 3 ใบได้เลยนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ Tangem นะคะ ก็จะมีส่วนลดในหน้าเว็บไซต์อย่างตอนนี้นะคะ ก็มีส่วนลด 8% เพียงใช้โค้ด July-up นะคะ หรือถ้าใครกดลิงก์ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ ก็มีส่วนลดให้ 10% ทำให้คุณได้ Tangem Wallet สวยๆ ในราคาที่คุ้มค่านั่นเองค่ะ มันคือการลงทุนในความปลอดภัยที่มาพร้อมกับความสวยงามและสไตล์นะคะ ก็อย่ารอช้าเนาะ เพราะว่าลาย limited พวกนี้บางทีมันก็หมดเร็ว สรุปเลย Tangem ไม่ได้มีแค่ เรื่องของความปลอดภัยระดับสูงและความง่ายในการใช้งานเท่านั้น แต่มันยังเป็น HardwareWallet ที่มีดีไซน์โดดเด่นที่น่าสะสม ถ้าคุณอยากเก็บคริปโตของคุณให้ปลอดภัย และมีสไตล์ไม่เหมือนใครนะคะ กดลิงก์ทางด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของ Puk Pik ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ